5 4 3 ก็
ห้า
แล้วที่คุยก่อน
สี่ สาม สอง action
สวัสดีครับพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ที่ชมการถ่ายทอดสดหรืออะไรก็แล้วแต่ เจ้าของ YouTube คนนี้เขาบังคับให้ผม
ว่าแล้วต้องบังคับ ใช่ครับ ผมบังคับว่าเอาหนึ่ง
ว่ายน้ำ
กระโดดครับ กระโดด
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 เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการพุ่งเหลาให้ดูนะครับ
เดี๋ยวน้ำพุ่งมาหาผมแน่นอนครับ
นะครับ การจะก่อนจะพุ่ง
ช้าจัง 30 วิแล้ว
โอเคนะครับ ไป
ท้องไปก่อนเลย
จะรอดไหมครับ รอดไหม รอดไหม
เออ อะไรถึงก่อนนะเมื่อกี้เนี่ย
ท้องถึงก่อน
ท้องถึงก่อน
เออ ดูดูดูนะครับ นี่พระเอกครับ พระเอกนั่งมองอยู่
มีอีกตัวนึงครับ พันธุ์นี้
นี่ อันนี้พันธุ์อะไร
หายาก
อันนี้พันธุ์อะไร
พันธุ์มณฑา
พันธุ์นี้ พันธุ์นี้
พันธุ์มณฑา
พันธุ์โน้น
อันนี้เราพันธุ์หมาบ้า
พันธุ์โน้น
อันนี้เราพันธุ์บ้าหมู
นี่นะครับ ความสุขของพี่ต้อมเขานะครับ ผมจะตั้งเป็นซีรีส์ว่าความสุขพี่ต้อม คลิปนี้ลาก่อนนะครับ สวัสดีครับหน่อยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับหน่อยสิ
สวัสดีครับ